เซอร์ไพรส์ดาราหนุ่มมากฝีมือประกาศแต่งฟ้าผ่าสาวนอกวงการ นักแสดงหนุ่ม ฮาซูโฮ ประกาศสละโสดแต่งงานกับคู่หมั้นสาวนอกวงการ จากการรายงานข่าวของ โอ เอส อี เอ็น ในวันที่ สี่ มิถุนายน ฮาซูโฮ ฮาซูโฮ จะจัดพิธีแต่งงานกับคู่หมั้นสาวสวยนอกวงการ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ณกรุงโซล เป็นงานที่จัดกันภายในเฉพาะครอบครัวและคนสนิท สำหรับนักแสดงฮาซูโฮเดบิวต์ในภาพยนตร์เรื่อง Brother in Law ต่อด้วยเรื่อง โกจิจอน จี ดับเบิลยู แวงแฮ The Man Who Make the King The Fight มยองไรแอง Long Live the King มกโพฮีโร่ Emergency Declaration The Moon Embracing the Sun A Gentleman's Dignity Ghost Master Sun God's Gift ลบสิบสี่ Day ยงเผา Flower in Prison Player Welcome สอง Life ก่อนจะโด่งดังพลุแตกในฐานะนักแสดงหลังปรากฏตัวในผลงานมากมาย เช่น Doctor Stranger Voice สอง Stop League Wonder Woman และ My Liberation Journal โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Voice สอง ที่ได้คำชมอย่างมากมาย